อย่างเงี้ยอ๋นึกว่าหลุดดีเงี้ยไม่ใหย่ใหญ่แบบว่าอย่าของไปเลยจะเพิ่งมาใส่ตอนนี้เราควรจะเก็บตอนนี้เราทำไรดีไอ้สิไอ้สิเล็ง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 ใช้มือเล็งนะใช้มือเล็งเอยู่หรือเปล่า flipped a อ๋อไม่เลนไม่เไยยังน้อยยังรอดเลยอะไรอะไรนะตรงนี้คืออะไรอ่ะ a medium sized explosion away from the vault <tolerance> oh. Bye, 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 bye. เอ๊ะโอ้ไนับโคตรใหญ่เลยรูแค uh, ่นี้ร yeah. uh, ูแค่นี้เองเหรอเออระเบิดแม่งงเยอะคตรใหญ่แค่นี้เอ๊ะโอนั มามองกันนิดนึงมามองกันนิดนึงง่งายขึ้นมันจะได้ง่ายขึ้นแต่ไหนที่เอสโอเคการหลังให้ห้องมันจะมาทำไมวะกิการ์ปูเหลือเกินเอาต้องมาที่ปั๊บโตั้งมาโตั้มาไม่ไม่มีคนหนึ่งมีคนหนึ่งแล้วมีคนหนึ่งแล้วสาม ไปแล้วมาแล้วมาแล้วไปเลยไปเลยไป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 ไกลุดอ่ะไอตรงนี้ไอตรงนี้โคตรกลุดเลยโอ้ก็ตำอีกไม่ต้องระวังหลุดนะย่าหลุดนะย่าหลุดนะนี่อะไรเนี่ยไอ้เครื่องอ่ะนะคืออะไรนะพี่ พวกต้นไม้อไอ้นี่วะไอ่ที่จะเป็นนักบากักมากไม่นี่วะ <โ> <ine> ไปไปไปลงอังระวังออกจากเขตแดงออกจากเขตแดงเกดเดงเดี๋กดเดงกดเดี๋ยววอาคนกดคุ้แล้วขอบคุณมากโอ้โหเก็บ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 หมดเลยอืมอีกที่อีกที่เก็บเขเดียวไม่ต้องวันนี้ไม่ต้องแฮกอันนี้ไม่ต้องแฮกมันเป็นระเบิดกด i yes. precisely the excruciating and the irreversible nerve agent. There's only so long our hacking team can delay it. And trust me, when that timer runs out, you're going to want to be long gone. I'm going to go home. I'm แบงเก็บแล้วแบงเก็บแล้วผมไม่เก็บเก็บจุดดีก่อนอ่ะเรียบร้ยอนยน่าจะบักเลยน่นาจะบักเลยน่นาจะเป็นดิจอยพี่อะมั้งมันหยุดประเทศสองอันไม่ได้หยุดที่ละอันอยู่กุ๊งหรือว่จะออกอยัง เือะเลยจุด so, ๋ยวไปเก็บเอ็กเดี๋ยวไม่พอไม่พอใจไม่พอใจใจอ๋อเยอะพว่าเก็บเก็บไปเยอะเลยเโดนเก็บเยอะเลยทุกคนเดี๋ยวผมเสียแล้วล่ะโมีคาเซ่ตัวเองเดี๋ยวทุกคนไปทุกคนไปจุดเหลืองเลยไม่ไม่ไม่อย่างน้อยเราอ่ะทำแบบบุกเราไม่ได้ทำแบบสเตโยเราต้องใจโบนัสพี่ได้โบนัสจะได้โบนัสเอาโบนัสโบนัสโบนัสไปแมันจะมันจะต่างอีกเสียงยงไง ไม่ยังไงดูดูเวลาดูเวลาออกมาเลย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 ทุกคนออกมาเลยยกให้คนที่เก็บอ่ะคนที่เก็บต้องรีบเก็บเพรยะีม่อกมาเลย้นเหมือนจะทันนะเร็วออกมาเร็วออกมาเร็วทันสิทันสิทิเลยออกมาเลยออกมาเลยดวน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 ไปเลยไปเลยไปเลยออกมาเลยออกมาเลย สองก้อนแล้วก็เหลือสองก้อนกับเหลืออีกสลึงหนึ่งมาตัวมาสองสามสองสามผมพูดคนแรกค่ะเลยดีระเบิดก้อนผมเหลือเอีกหนึ่งอันอ่ะวิ่งกระโดดไม่ได้หรอกระโดดไม่ได้ตัวแรกถูง้องสองเกอนวิ่งได้อย่างเดียวกระโดดไม่ได้ เออพี่พี่ก็อรอดไม่ได้เหมือนกันทุกอย่างป็สองกองกอ,งอะ่องงญญะหนักมญญากหนักมาก ไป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 ทางไหนดีทางบันไดแล้วกันบันไดบันไดบันได,ด,ดบันไดเขาลิฟต์มันมันจะมีตัวมันดักอยูไ่ไงลิฟต์อะเออใช่พวมันจะขึ้นนอตนะมัก บบเฮ้ยยิงยยิงใส่หลังกระเป๋าเพื่อนนะมันวิดโดดาเมจหรอกเงมจะเนจะเสียทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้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  เขาทำแบบบุกว่ะดีเฮ้ยเราเล่นแบบเป็นทีมเวิร์กเลยอ่ะเฮ้ยเอ้ยใคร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 แม่งเล่นไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้มามามาทุกคนพร้อมยังใส่ก่อให้พร้อม จะกอะให้พร้อมเกาะเกาะพี่ยังเต็มอยู่เลยมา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 ,มาดมขนมเออใช่ดมหรือเปล่าวะดมหรือเซบดมหรือเซบดมก็อิ่มได้เว้ย หลดนานยังเลย okay, ไปมาแล้วไปมาแล้วโตโตเโาเนี้